สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเรามานั่งรถเล่นชมบรรยากาศรอบๆภูมิประเทศดูภูมิประเทศของประเทศสเปนกันดีกว่านะคะ ตอนนี้เราอยู่ในถนนซึ่งเป็นถนนระหว่างหมู่บ้านนะคะ ซึ่ง อ่าเป็นถนนที่อ่าติดต่อ ซึ่งเป็นถนนสองเลนนะคะ แล้วก็ตอนนี้กำลังก่อสร้าง คือไม่ได้ผ่านเส้นนี้มานานมากแล้วนะคะ น่าจะประมาณครึ่งปีได้แล้ว นะคะ ก็ถนนหนทางตอนนี้แถวนี้นะคะ ก็ กำลังก่อสร้าง กำลังปรับปรุงถนนอะไรประมาณนี้นะคะ แต่ว่าภูมิประเทศรอบๆก็ยังเหมือนเดิมนะคะ เนี่ย
You know.
วันนี้ท้องฟ้าก็มีเมฆนะคะ แล้วก็แดดก็ค่อนข้างแรง ตอนนี้เข้าสู่หน้าหนาวนะคะ ช่วง อ่า ยัง ยังไม่หนาวเต็มที่หรอกนะคะ ก็คือจะช่วงเช้าเย็นเนี่ย จะคืออากาศเย็นแล้ว แต่ว่าระหว่างวันแบบเนี้ย อากาศก็ ก็ค่อนข้างร้อนนะคะอุณหภูมิ
I'm sure they've been uh, on this uh, a flaming you already.
ก็ ยี่สิบ กว่าๆยี่สิบห้า ยี่สิบหก อะไรประมาณนี้นะคะ ก็คือเรียกว่าอากาศกำลังดีเลยทีเดียว สำหรับ แถบภูมิประเทศทาง ทางใต้นะคะ เนี่ย ถนนก็ สองเลนนะคะ แล้วก็รอบข้างก็อย่างที่เห็นนะคะ สภาพแห้งแล้ง ไม่มีต้นไม้ใหญ่เลยนะคะเนี่ย แล้วก็ล้อมรอบด้วยภูเขานะคะ ภูมิประเทศแถบนี้ส่วนใหญ่ก็จะเป็นภูเขา แล้วก็เป็นภูเขาหินด้วย ปลูกอะไรก็ไม่ค่อยขึ้นนะคะ เส้นนี้เป็นเส้นที่รถบรรทุก ขนาดใหญ่แบบเนี้ย วิ่งตลอด หก วันเลยนะคะ ตลอดอาทิตย์เนี่ยมีแต่รถใหญ่ ซึ่งจะเป็นเส้นทางขนส่งของ อ่า เป็นรถบรรทุกที่เขามารับพวก พวกหินอ่อน พวกอะไรแบบนี้นะคะ เดินทางระหว่างเมือง คือผ่านไปที่เมืองกาลูชา เมืองกาลูชาก็คือเป็นเมืองท่าของประเทศสเปนนะคะ แล้วก็ เป็นเมืองท่าที่ ค่อนข้าง วุ่นวายเหมือนกันนะคะ เพราะว่ามีเรือใหญ่เข้ามาเทียบท่า แล้วก็ อ่า มี
Do the car bit as well.
อ่า มีรถ บรรทุกมารับหินอ่อนนะคะ
Open it up a bit.
แล้วก็
Otherwise you, that's why you have to keep on uh,
เนี่ยเดินทางไปเดินทางกลับ เพราะฉะนั้นถนนเส้นนี้เนี่ยจะค่อนข้าง เขาเรียกว่าอะไรใช้งานหนักมาก
revving up your vehicle.
ถนนไม่ค่อยจะเรียบเท่าไหร่นะคะ ก็จะมีหลุมมีอะไรแบบเนี้ยนะคะ ก็ต้อง ระวังกันนิดนึงนะคะ นี่เห็นไหม สองรอบข้างเนี่ย สองข้างทางนี่คือแบบไม่มีต้นไม้ใหญ่เลย สำหรับสปีดนะคะ ความเร็วของเส้นนี้ก็ไม่เกิน เก้าสิบ ไม่เกินร้อยอะไรประมาณนี้นะคะ แต่ส่วนใหญ่ก็เกินอ่ะ คนสเปนขับรถเร็ว ขับรถเร็วแต่ว่าเขาก็ขับรถ เร็วแต่ว่าก็ระมัดระวังก็ค่อนข้างปลอดภัยอยู่นะคะ เนี่ย
Guardia.
เห็นไหมเนี่ย ตอนนี้เรากำลังจะเลี้ยวเข้าหมู่บ้านแล้วนะคะ
Guardiola.
ถ้าตรงไปตรงไปเรื่อยๆก็จะเป็น ขึ้นมอเตอร์เวย์ขึ้นทางด่วน
No, not the Guardia. Just some.
Oh, is it?
No.
ไปในเมืองหลวง
It looked like a Guardia to me.
แล้ว นี้ก็เทิร์นนะคะ เลี้ยวซ้ายเข้าหมู่บ้าน
No.
หมู่บ้านที่พี่อยู่ ก็เป็นหมู่บ้านเล็กๆนะคะ
Somebody from that house.
ที่ชื่อว่าตูเร่นะคะ ตอนแรกคิดว่ารถตำรวจ
English.
<laughs> ปรากฏว่าไม่ใช่นะคะ
English.
นี่
Alsa go to Almeria.
อันนี้รถรถทัวร์เห็นไหมคะ รถบัสที่จะเดินทางไปที่อัลเมเรียนะคะ ซึ่งเป็นเมือง เมือง เมืองใหญ่ของจังหวัดที่นี่นะคะ นี่ เห็นไหมล้อมรอบด้วยภูเขา ภูเขาตรงนี้นะคะ คือวิวสวยมากเลยนะคะทุกคน
The quarry?
พี่จะเห็นทุกเช้าเลยนะคะ เวลาที่พา
Like another quarry.
พาเมสซี่ไปเดิน ก็เนี่ยจะ
Yeah.
ดูชมวิวทิวทัศน์ของ
They do the stone and the sand.
ภูเขาลูกนี้
No, they were flattening it out.
อันนี้อาจจะมืดๆหน่อยนะคะ เพราะว่า ถ่าย ย้อนแสง
Flattening it out for the lorries to go in then, I don't know, whatever.
ตอนนี้เวลาประมาณบ่ายโมงนะคะ ที่เราขับรถกันตรงตอนนี้นะคะ บ่ายโมง เนี่ยกำลังจะเข้าหมู่บ้านแหละ เห็นไหม หมู่บ้านของสเปนเนี่ยเขาจะอยู่กันเป็นแบบเป็นหย่อมๆ <laughs> เขาเรียกว่าเป็นหย่อมๆ เนาะ
One o'clock.
เพราะว่าแบบแต่ละหมู่บ้านเนี่ยคือเขาจะมีแบบเป็นกระจุกกันอยู่อะ แล้วก็แบบก็จะเลยไปอีกหมู่บ้าน แล้วก็จะแบบเป็นอีกหย่อมนึง เป็น อีกหย่อมนึงอะไรอย่างเงี้ย
Did you set the time? One o'clock.
นะคะ ระหว่างทางนี่ก็จะไม่มี
Yeah.
ไม่ ไม่มีบ้านนะคะ จนกว่าจะเข้าไปในหมู่บ้าน อืม เนี่ย หมู่บ้านนี้ก็เป็นหมู่บ้านเล็กๆนะคะ แต่ว่าค่อนข้างวุ่นวายนะคะ วุ่นวาย เรียกว่าอะไรอะ รถเยอะ ร้านรวงเยอะ อะไรอย่างเงี้ย เนี่ย ชื่อว่าตูเร่นะคะ เนี่ย นี่ ก็จะค่อนข้างมีรถเยอะ แล้วก็แถบ เมืองตูเร่นี่นะคะ ก็จะเป็นเมืองที่มีคนอังกฤษอยู่เยอะมากเลยทีเดียว คนอังกฤษอยู่เยอะ แล้วก็คนสเปนเนี่ยก็คือประมาณ ประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ อะ คนสเปนนะนะคะ แล้วก็ซ้ายมือนี่เป็นซูเปอร์มาร์เก็ตนะคะ ชื่อดังของที่นี่ ชื่อ อ่า แล้วก็นี่สิ่งสำคัญนะคะ ที่นี่นะคะ กฎจราจรคนเดินถนนนี่คือ เขาต้องให้คนเดินถนนก่อนนะคะ เพราะฉะนั้นทุกทางม้าลายถ้าใครจะข้ามก็คือแบบคุณต้องจอดนะคะ ไม่เหมือนเมืองไทยนะ เมืองไทยบางทียังยืนติดอยู่ทางม้าลายก็ไม่จอดให้นะคะ แต่เมืองนอกนี่ไม่ได้นะคะ ต่างประเทศเขา เขาให้สิทธิ์คนเดินเท้าก่อนนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเรายืนตรงทางม้าลาย ถ้าคุณไม่จอดคุณมีความผิดนะคะ อืม นี่ นี่ก็เข้ามาในเมืองแล้ว เดี๋ยวก็จะเลี้ยวซ้ายเข้าบ้านแล้วนะคะ เนี่ยก็จะเป็นบรรยากาศที่ รอบๆนะคะ วันนี้ ปกติพี่ไม่เคยถ่ายเนาะ เออ วันนี้ ยกกล้องมาถ่ายซะหน่อย <laughs> ไม่ได้ลงคลิปนาน เดี๋ยวพี่ พี่ YouTube เขาจะบอกว่า เว้ย เธอทำช่องอยู่หรือเปล่า อะไรอย่างเงี้ย นี่ ทางขวามือนะคะ ตึกขาวๆนี่ก็เป็น เอ่อ อนามัยนะคะ เป็นอนามัยของที่นี่ แล้วตรงนี้ก็เป็นสแควร์ เป็นใจกลางเมือง ซึ่งทุกวันศุกร์ก็จะมีตลาดนัดนะคะ อืม นี่ตรงนี้
Funny, that's the second time
ตรงนี้พี่ถ่ายก็ค่อนข้างบ่อยนะ บางทีมาตลาดก็ถ่ายแถวนี้นะคะ
there.
อืม แล้วก็รถขาวๆที่ปิดอยู่อันนี้เขาขายชูโรสนะคะ ขายขนม อืม ขายขนมอะไรนะ ปาต้องโกสเปน อืม แล้วที่มีไฟกระพริบอยู่ทางซ้ายมือนั่นก็ร้านขายยานะคะ นี่จะเข้าหมู่บ้านแล้ว ถนนที่นี่ก็จะแคบๆอย่างนี้นะคะ ถ้าเข้าไปในหมู่บ้าน อืม นี่ถ้าใครไปดูช่องแม่มาคลีก็จะเห็นนะคะ เส้นทางที่แม่มาคลีเขามาหาพี่เมื่อ เมื่อเดือนสิงหา อืม เขาก็ถ่ายตลอดเส้นทางเลยทีเดียว อืม นะคะ นี่ก็จะถึงบ้านแล้วนะคะ ก็บรรยากาศรอบๆก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ เห็นไหมตึกรามบ้านช่องก็ไม่ได้ทันสมัยไปกว่าบ้านเราหรอกค่ะ นี่ อันนี้คือในเมืองชนบทนะคะ แต่ในเมืองหลวงเขาก็จะมีความสวยงามกว่านี้แหละ แต่นี่เราอยู่ในเมืองชนบทนะคะ ก็จะแบบแบบนี้แหละนะคะ ดูเสาไฟ ดูสายไฟ ดูสิระยงระยางพอๆกับไทยแลนด์บ้านเราเลยนะคะ นี่ โอเค เก็บภาพบรรยากาศมาฝากทุกคนแค่นี้นะคะ ถึงบ้านแล้ว เดี๋ยวเราเจอกันในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ